เอาแล้ว ป๊อกภัสสรกรงานเข้าหลุดโป๊ะจำผิดคนพูดเรื่องอดีตคิดว่าไปเที่ยวกับภรรยา มาร์กี้ ราศีแต่ที่แท้ไม่ใช่งานนี้มีหน้าเสีย หวานจนน้ำตาลเรียกแม่เลยจริงๆสำหรับคู่สามีภรรยาสุดเลิฟ ป๊อกภัสสรกรและมาร์กี้ราศี ซึ่งทั้งคู่มีแก้วตาดวงใจสุดน่ารัก น้องมีก้าและน้องมีย่า เป็นพยานรักของทั้งคู่ ล่าสุดในเทปรายการ ยูทูป ป๊อกกี้ออนทีรันซีซั่นหกซึ่งป๊อกกับมากกี้พาไปเปิดบ้านหลังแรกของ ป๊อกที่เคยอยู่ชั้น ยี่สิบสี่ ของเซ็นทรัลลาดพร้าว แต่ปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปมากจากอดีต เพราะห้องนอนของป๊อกที่เคยอยู่ในวัยเด็กกลับกลายเปลี่ยนเป็นห้องน้ำของโรงแรมเซ็นทาราลาดพร้าวไปแล้วเพื่อ องค์รับแขกที่มาเข้าพัก จากนั้นป๊อกกับมากกี้พากันไปงานปาร์ตี้การล่องเรือสุด exclusive ที่หรูหรามาก จากนั้นป๊อกเปิดความรู้สึกของตัวเองที่จะได้ล่องเรือหรูนี้ว่า ตื่นเต้นไม่ได้ขึ้นเรือแบบนี้นานมาก ด้านมากกี้ก็ตอบกลับสามีว่าไม่ได้ขึ้นเรือแบบนี้มานานมากจริงๆ จากนั้นป๊อกก็พูดต่อว่า นึกถึงครั้งสุดท้ายคือเราไปขึ้นที่ฝรั่งเศส ทำเอา มากกี้ถึงกับหยุดชะงักทันทีพร้อมตอบกลับทันทีว่า เดี๋ยว ฝรั่งเศสไม่ใช่ฉัน เล่นเอาป๊อกถึงกับหน้าเสียร้องอ้าวเสียงดัง ก่อนจะพูดว่า จริงหรอ จนมากกี้ถึงกับหัวเราะออกมาทันที และป๊อกรีบพาศรีภรรยาคนสวยมากกี้ขึ้นเรือด้วยใบหน้าเขินเขินอายอายไม่มีข้อแก้ตัวแต่อย่างใด